อยากสร้างทีมนักพัฒนา คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ถ้าคุณกำลังปวดหัวกับไม่ว่าจะไปซื้อระบบจากภายนอกมาใช้ หรือว่าจ้างฟรีแลนซ์ให้มาพัฒนาระบบแต่ลึกๆแล้ว ถ้าคุณต้องการสร้างทีมของคุณขึ้นมาในองค์กร ในการพัฒนาระบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าในหนึ่งทีมในการพัฒนาระบบมีตำแหน่งมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะสำหรับทีมพัฒนาระบบของคุณนะคะ เดี๋ยวพี่จะแบ่งออกมาเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกพี่จะเรียกว่าเป็นทีมเขียนโปรแกรมนะคะสำหรับทีมที่ 2 ก็จะเป็นทีมวิเคราะห์สำหรับทีมที่ 3 ก็จะเป็นทีมออกแบบดีไซน์พวก UX UI นะคะเดี๋ยวเรามาแตกย่อยแต่ละแบบเลยนะคะสำหรับแผนผังที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะแต่พี่จะอธิบายทีละเลเวลนะคะเลเวลแรกเรียกว่า CCO จะเท่ากับหัวหน้าแผนก tech นะคะว่าเป็นหัวหน้าของทีมเขียนโปรแกรมชุดใหญ่นะคะสำหรับลำดับต่อมาก็จะเป็น Project Manager นะคะที่คอยประสานงานคุยกับ CCO นะคะว่าสมมติว่ามีหนึ่งโปรเจกต์มีความต้องการอะไรยังไงบ้างนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็น SA นะคะคือเป็นนักวิเคราะห์ระบบที่รับข้อมูลจาก Project Manager นะคะคือในมุมที่เป็นบริษัทที่พัฒนา Product ของตัวเองขึ้นมานะคะแต่ถ้าอยู่ใน way ของการพัฒนาระบบให้กับลูกค้าทาง SA จะเข้าไปเก็บ requirement จากลูกค้าโดยตรงเลยนะคะลำดับต่อมาก็จะเป็นทีมออกแบบดีไซน์นะคะก็คือพวก UX UI ออกแบบหน้าตาเว็บไซต์ ออกแบบหน้าตา mobile อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประสานงานกันทั้งหมดเลยนะคะ ระหว่าง SA Project Manager แล้วก็ CCO นะคะ ส่วนลำดับต่อมาก็จะเป็นทีมเขียนโปรแกรมนะคะ ทีมเขียนโปรแกรมก็จะมี Senior Dev ที่คอยดูแลทีมเขียนโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Front End หรือว่า Back End นะคะสำหรับทีมเขียนโปรแกรมเนี่ยผู้แบ่งย่อยให้เป็น Front เป็น Back ก่อนนะคะ แล้วก็ลำดับต่อมาก็จะเป็นทีม Tester นะคะ ก็เป็น test ระบบจากที่ทีมเขียนโปรแกรมพัฒนาขึ้นมานะคะว่าเจอ bug ไหมมีปัญหาไหมต้องเพิ่มต้องแก้อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะคุยกันนะคะ โดยที่ tester จะรายงานให้กับทาง programmer แล้วก็รายงานให้กับทาง SA นะคะ แล้วก็รวมไปถึงแจ้งทาง UX UI ด้วยนะคะว่าแต่ละส่วนที่เข้ามาเล่นใช้งานยาก หรือว่ามีปัญหากดปุ่มไม่ได้อะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นทีมองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็น องค์กรขนาดเล็กลงมาหน่อยนึงที่เคยเจอมานะคะก็จะมีแค่หัวหน้าแผนกแล้วก็ programmer นะคะหรืออีก step หนึ่งก็จะมีหัวหน้าแผนก programmer แล้วก็ทีมออกแบบนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคร่าวๆจาก flow ที่เราเห็นกันมาเมื่อกี้นะคะ เราก็ต้องมีอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่เข้ามาช่วยเพื่อให้ทีมงานของเราสามารถทำงานให้ถูกต้องมากที่สุดเกี่ยวกับระบบที่เรารับข้อมูลกันมานะคะสำหรับเครื่องมือที่พี่เคยมีประสบการณ์เข้าไปช่วยงานในแต่ละบริษัทนะคะที่เคยใช้กันมานะคะก็จะมีเจ้าตัว Monday นะคะแล้วก็ Jira Trello สำหรับ SME นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการผู้ที่มีความสนใจอยากสร้างทีมพัฒนาเป็นของตัวเองขึ้นมานะคะ คือ Pew รับเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้เลยนะคะว่าถ้าต้องการทีมพัฒนาอะไรยังไงเดี๋ยว Pew จะเป็นที่ปรึกษาให้ในระยะยาวเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆชอบก็กด save กดแชร์กดใจได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะ